ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับก็จะมาขอนำเสนอนะครับ คั่วไก่นะครับใส่วุ้นเส้นกะเพรานะครับ โดยก็จะมีนะครับมีไก่เตรียมไก่ไว้หนึ่งตัวนะครับก็จะมีเครื่องใน มีวุ้นเส้น มีตอนนี้เนี่ยเราจะโขลกรวมกันนะครับมีข่าตะไคร้นะครับ กระเทียมพริกนะครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วย ใบกะเพรานะครับ จะนำเสนอนะครับจะนำเครื่องพวกนี้โขลกนะครับผม ครับตอนนี้เราก็เตรียมเครื่องไว้แล้วนะครับเครื่องที่เราตำไว้เราก็มาลงไว้นะครับ มีข่าตะไคร้พริกแห้งพริกสด นะครับใบมะกรูดนะครับไก่ตัวหนึ่งนะครับก็พร้อมเครื่องในนะครับนี่เราก็จะมาปรุงต่อนะครับ ใส่น้ำปลานะครับ ฝาเขียวนะครับ ใส่น้ำตาลนิดนึงนะครับกันเลี่ยนนะครับประมาณสักช้อนหนึ่งนะครับ ซีอิ๊วขาวใส่นะครับ โอเค ครับเสร็จแล้วเราก็มาตั้งไฟนะครับ ครับเตรียมวุ้นเส้นไปแล้วนะครับน้ำเดือด ก็ใส่วุ้นเส้นลงไปนะครับ หอมมากเลยนะครับ หอมมาก ครับ สุดยอดเลยนะครับ กะเพราใส่ด้วยนะครับกะเพราเตรียมไว้ น้ำใส่ เดี๋ยวรอชิมนะครับเดี๋ยวรอชิม เดี๋ยวรอชิมครับ มาชิมกันแล้วนะครับตอนนี้ หอมมากหอมมาก นี่ มีเส้นนะครับ มันจะอร่อยที่วุ้นเส้นด้วยนะ หอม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  ร้อนอยู่แล้ววันนี้ อร่อยฮะอร่อย เครื่องใน มันอยู่ในปากเลยนะครับ ไก่นะครับสำหรับวันนี้นำเสนอแล้วนะครับ ไก่วุ้นเส้นนะครับ โดยครัวลุงต่ายนะครับบำรุงดีแท้ อย่าลืมนะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับกดกระดิ่งซับตะไคร้ครัวลุงต่าย บ้านพุทธรักษ์ด้วยครับ